กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม สำหรับผู้ชาวเทรดเดอร์ผู้ที่ติดตามผลงานในการเทรดของผมนะครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 4 นาทีนะครับ เวลาของเกาหลีนะครับผม มื้อนี้ผมสิมาอัปเดตออเดอร์ที่ 6 นะครับ ที่ผมเข้าไปเมื่อวานนี้เนาะครับผม คือในตรงนี้นะครับผม เข้าไปในจุดนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับผม SL ไปนะครับ 119 เหรียญนะครับผม ในตรงนี้นะครับผม เอา บาดนี้ผมสิมาไล่เบิ่ง อันผมถอนไปนะครับผม ผมถอนไปตอนวันที่นี่แหละครับ 13 ประมาณวันที่ 14 นี่แหละ 13 14 นี่แหละครับ <coughs> ผมถอนวันเสาร์นะครับผม ผมถอนไปแล้ว 300 เหรียญนะครับผม ตอนนี้ผมถอนกำไรออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม 600 เหรียญ ตอนนี้ผมถอนออกไปแล้ว 640 เหรียญ แต่ถอนกำไรออกไปเบิดแล้ว ถอนทุนออกไปเบิดแล้วนะครับผม เหลือแต่กำไรเอาไว้เล่นนะครับผม ในตอนนี้ ในโปรเจกต์นี้เฮาก็ได้กำไรไปแล้วเนาะครับ 100% ตอนนี้เฮาก็คือเอากำไรมาเล่นนะครับ บัดนี้ ได้คือเป็นกำไรของเฮาเต็มๆ เลยนะครับผม ในตรงนี้ทุนเฮาก็ได้ถอนออกไปแล้วนะครับผม เอา บาดนี้ นี่คือถอนไป 300 นะครับ ก็เหลืออยู่ 589 เหรียญนะครับผม บาดนี้ก็มาตัวนี้ บาดนี้มา SL ตัวนี้ครับผม ออเดอร์ที่ 6 นี่นะครับผม SL ไป 119 เหรียญนะครับผม ก็คงเหลืออยู่ 469 เหรียญนะครับผม ในตรงนี้นะครับผม เอา บาดนี้มาไล่เบิ่งว่าเป็นหยังผมคือเข้าในออเดอร์ที่ 6 ในตรงนี้นะครับผม ที่เฮาวิเคราะห์กันไปนะครับผม ผมว่ามันสิมีโซนหนึ่งอยู่ครับ ในโซนนี้แหละ มันมีอยู่โซนหนึ่งเนาะ อยู่แถวๆ นี้แหละ แต่มันเป็นโซนเทียมนะครับผม มันมีการสัมผัสกันที่น้อยลง แล้วก็บวกกับมีอันนี้นะครับผม RSI นะครับผม RSI เป็น overbought นะครับผม ในตรงนี้มันเป็น overbought นะครับผม ผมก็เลยบ่ได้เข้านะครับ ในแผนนี้นะครับผม เพื่อมันเบรกโซนออกไปแล้วเนาะครับผม ผมก็กะว่าให้มันรีเทสนะครับ รีเทสโซน กะว่าสิรีเทสโซนในตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง มันสิ retest โซนในตรงนี้นะครับผม แต่ผมเข้าบ่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมี overbought เนาะของ RSI นะครับผม ผมก็ลืมเบิ่งให้ทั่วถึงนะครับ ก่อนที่สิบอกพี่น้องป้องปายไปนะครับผม อันนี้ผมก็ได้เข้าในตรงนี้นะครับผม นี่ มันก็ย่อลงมาให้นะครับผม มันสิมีโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้ คืออยู่ในโซนนี้นะครับผม เดี๋ยวโซนนี้ผมกะว่ามันสิอยู่นะ ผมคิดว่ามันต้องอยู่แหละ ผมก็เลย buy limit ไว้นะครับผม แล้วก็ SL ใต้โซนนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้มันมีความสำคัญจั่งใดนะครับผม <coughs> ดูนะครับผม นี่เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อให้พี่น้องเอาไปปรับใช้กันเนาะครับผม อันนี้เป็นโซนสัมผัสซึ่งมีการสัมผัสหลายหลายตัวนะครับผม หลาย มีการเด้งหลายหลายหลายเทื่อแล้วไป ถือว่าโซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนได้นะครับผม อันนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นโซนหนึ่งได้ที่เอาไว้จับตามองในการเข้าออเดอร์นะครับผม ผมก็เลยเข้าไป buy limit ในตรงนี้นะครับผม แล้วมาเบิ่งนะครับ ผลที่ออกมาได้นะครับ ผลที่ออกมาได้คือ SL ครับผม หลุดลงมาครับผม เพื่อมาหาปลายตัวนี้นะครับผม ปลายสวิงตรงนี้นะครับผม ซึ่งมี demand ในตรงนี้นะครับผม ก็หลุดลงมานะครับผม ก็ SL ตัวออเดอร์ของเราไปนะครับผม ที่จริงแล้วผมมี 2 แผนนะครับ แผนนี้มีแผนนี้แผนหนึ่งแล้วก็อีกแผนนี้แผนหนึ่งนะครับผม ผมสิเข้า limit ไว้ 2 แผนนะ ในออเดอร์ที่ 6 กับออเดอร์ที่ 7 เนาะ แต่มันลงมาบ่ฮอดนะครับผม ลงมาบ่ฮอดก็เลยออเดอร์นี้ก็แผนสำรองเราก็เลยใช้บ่ได้นะครับผม ในตรงนี้เราได้ตกรถไปแล้ว บาดนี้เรามาเบิ่ง ผมก็คิดว่าผมจะ buy limit เนาะ buy stop นะครับผม ผมได้ buy บ่แม่น buy stop หรอก ผมกะว่าถ้ามันจะนั่น นี่ตรงนี้นะครับผม ผมได้เข้าไปนะครับผม ผมบ่กล้าเอาพอร์ตใหญ่เล่นนะครับผม ผมก็เลยได้เอาพอร์ตเล็กของผมนะครับผม ผมเพิ่งสมัครใหม่ สมัครอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับผม ก็ได้เข้าไปนะครับในตรงนี้ ในตรงนี้ ผมก็ได้ไป 28 เหรียญนะครับผม เป็นพอร์ตเล็กนะครับผม พอร์ต 70 75 เหรียญเนาะครับผม ผมได้เข้าไปในตรงนี้ ก็เลยได้ TP มาได้ตรงนี้นะครับผม ผมกะว่ามันสิขึ้นไปเนาะ แต่มันบ่ขึ้นไปเนาะครับผม สุดท้ายมันก็ลงมานะครับผม ลงมาตรงนี้ครับผม ผมก็เลยปิดไปนะครับผม ผมเข้าไปใน 2 ออเดอร์นะครับผม ผมปิดไปออเดอร์หนึ่งแล้วก็อีกออเดอร์หนึ่งว่าจะปล่อย run trend ขึ้นไปนะครับผม แต่สุดท้ายก็ลงมาติด stop loss นะครับผม ติด stop loss แล้วก็คือว่า แปลว่าผม เลื่อน SL เข้ามาบ่อนจุดเข้านะครับผม ผมก็คิดว่ามันสิไปแล้วไป ถ้ามันบ่ไปก็คือให้มัน SL เสียค่าไป เสีย SL ไป แล้วหาจังหวะเข้าใหม่นะครับผม อันนี้ก็คือว่ากันไปนะครับผม <coughs> บัดทีนี้เฮาสิมาวางแผนกันออเดอร์ที่ 7 นะครับผม ในมื้อนี้นะครับผม เป็นหยังผมคือบ่อัดคลิปไว้มื้อวานนี้นะครับผม เพราะว่าผมก็คิดว่าถ้าสิอัดคลิปนี่ผมก็ต้องถ่ากราฟให้มันเป็น หาได้จุดเข้าซะก่อน เพื่อผมสิได้มาวิเคราะห์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับผม ว่าสิหาจุดเข้าพร้อมๆกันเนาะ เพื่อได้จุดเข้าแล้วเฮาก็จึงจั่งไปหาเข้ากันได้นะครับผม ดีกว่ามาแบบอัดคลิปแค่สรุปแผนซื่อๆเนาะครับผม มันก็บ่มีประโยชน์นะครับผม ผู้ใดที่ได้มาติดตามมาฟังมาได้เบิ่งเฮาแล้ว เพิ่นก็ต้องได้ความรู้ไปนำ เอาไปปรับใช้ในการเทรดของเจ้าของนะครับผม เอา ด้านนี้ <coughs> ออเดอร์ที่ 7 นะครับผม ออเดอร์ที่ 7 ผมมีแผนอยู่จั่งซี้เนาะครับผม เดี๋ยวผมได้วิเคราะห์ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เอา เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งโซนที่ผมต้องการให้เบิ่งก่อน เดี๋ยว นี่สองโซนนี่ผมมีให้เบิ่งนะครับผม ผมทำการมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผมมีสองโซนนี่ โซน 1 โซน 2 นะครับผม มีสองโซนนี่ที่เฮาจ้องหมายตาเบิ่งว่าเฮาสิเข้าเนาะ เอาไว้เข้าออเดอร์นะครับผม แต่เฮาได้โซนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮามาเบิ่งกราฟมันมาเป็นตัวใดที่เฮาสิพอเข้าได้เนาะครับผม นี่มีสองโซนนี่เนาะ ปึ๊บ อันนี้ผมก็เลยมา เฮาได้ถือว่ามันอัพสวิงในตรงนี้แล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวๆ มันอัพสวิงในตรงนี้แล้ว มันทำลายไฮในตรงนี้แล้ว มันคือว่ามันสิบ่ลงต่อแล้วไป มันสิแบบว่ามันต้องขึ้นไปต่อละ ในตรงนี้ผมก็คิดว่านี่ เฮาลองมาตีเส้นตรงนี้นะครับผม มันมีเส้นเทรนด์ตัวเส้นหนึ่งแล้วนะครับผม เพื่อรับอยู่แล้วก็มีความสัมพันธ์กันสองจุดขึ้นไป คือเป็นจุดที่ 3 ก็คือว่าเส้นนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว โอเคครับ ในตรงนี้ บาดนี้เฮาได้เส้นแนวรับแล้วเนาะ มาหาเส้นแนวต้านครับผม ที่มันเป็นเทรนด์นะครับผม อันนี้ก็เป็นสองสวิงแล้วเนาะ นี่เป็นจุดสวิง สวิง 1 แล้วก็สวิง 2 นะครับผม จุดนี้ก็เป็นเทรนด์ ซึ่งเป็นเทรนด์ 1 เทรนด์น้อยเทรนด์ 1 นะครับผม แล้วบาดนี้เฮามามองกันนะครับผม มามองกันว่าเฮาสิเข้าในจุดใด ในตรงนี้ผมมองไว้จั่งซี้นะครับผม ตรงนี้มันมีโซน ตรงนี้มันมีโซนในตรงนี้ ตรงนี้มีโซนอยู่ในตรงนี้นะ นี่โซนนี่ โซนที่เป็นโซนสัมผัส โซนสำคัญที่บ่สามารถที่อันนั้นลง มันคือว่าแบบมีนัยยะของมันอยู่ไป มาแตะแล้วเด้งนะครับผม คือโซนนี้ ซึ่งมีการยืนยันคือตรงนี้มันก็หลุดมากวด Liquidity นะครับผม กวด แล้วก็ขึ้นไปครับ เด้งขึ้นไป เด้งขึ้นไปปุ๊บ เด้งขึ้นไปปุ๊บ แล้วบาดนี้ย่อลงมาครับ เพื่อมารีเทสโซนนะครับผม ว่าโซนนี้ใช้ได้ ยังใช้ได้บ่ ก็ใช้ได้นะครับผม ก็ขึ้นต่อขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับผม เพื่อทำลายสวิงก่อนหน้านี้นะครับผม เป็นสวิงล่าสุดของสวิงของตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่าโซนนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะครับผม ยังใช้ได้อยู่ บาดนี้เฮาก็มามองกันนะครับผมว่าเฮาสิเข้า บาดนี้เฮาสิเข้าแบบใดบาดนี้ ในมุมมองของผมนะครับนี่ ขึ้นไปทำลายสวิงตัวนี้แล้ว ถือว่าเป็นไฮเหนือไฮละ ไฮของไทม์เฟรมเล็ก ในไทม์เฟรมเล็กลองไปดูกันนะครับผมว่ามันมีสวิงนะครับผม แล้วบาดนี้มันจะลงมาเพื่อสร้าง lower low นะครับ เอ้ย high low นะครับผม ในตรงนี้มันยังเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ เอาบาดนี้นี่ละผมมองขึ้น มันสิไปจั่งซี้ มันสิไปจั่งซี้นะครับผม ผมมองคือในตรงนี้ เอาบาดนี้เฮามาวาง position ไว้นะครับผม ว่าหาจุด SL หาจุด TP นะครับผม นี่ ผมมองส่ำนี้แหละ ประมาณใน 3 ต่อ 1 เนาะ 3 ต่อ 1 3 ต่อ 1 นี่ ผมเพื่อต้องการรีด R เนาะ ในตรงนี้เฮาได้ 3 ต่อ 1 นี่ SL ประมาณ 400 กว่าจุดเนาะ ประมาณเฮาต้องต่ำกว่าโซนเนาะ เฮาต้องเอา SL ต่ำกว่าโซนประมาณนี้ แต่ถ้าเฮาบ่อยากตกรถ เฮาก็เข้าได้นะครับ ในจุดนี้ หรือจุดนี้ก็ได้เนาะครับผม เพื่ออยู่ในเส้นลายตรงนี้นะครับผม เพื่ออยู่ในเส้นแนวรับในตรงนี้นะครับผม แต่ผมสิมักเล่นโซนนะครับผม แล้วก็มักรีด RR นะครับผม ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ขอแค่ผม ถ้าได้นี่คือดี คันถ้าบ่ได้บ่เป็นหยัง ผมมักรีด RR คือผมต้องการแบบความชัวร์และได้กำไรดีกว่านะครับผม ในตรงนี้ ผมสิวางไว้ในจุดนี้นะครับผม จุดนี้แหละ ผมสิเอาอยู่จุดนี้ TP ผมสิเอาอยู่จุดประมาณนี้ ประมาณ 1,700 จุด ประมาณนี้ นี่ ออเดอร์ที่ 7 นี่ผมมองตรงนี้นะครับผม แล้วมาเบิ่ง RSI นะครับ RSI ก็ยังบ่อยู่ใน Overbought นะครับผม ยังบ่มี Divergence นะครับ ในตรงนี้ผมมองว่ามันสิเกิด Divergence เนาะ ซึ่ง RSI นี่สิขึ้นมาบ่สูงครับผม แต่กราฟนี่สิขึ้นไปสูงเนาะ แต่กราฟนี่สิทำลายสวิงก่อนหน้านี้นะ ขึ้นเป็นสร้าง Higher High ใหม่ สร้าง High ใหม่ แต่ RSI นี่สิเป็นขึ้นบ่สูงส่ำกับตัวก่อนนะครับผม คือตรงนี้นะครับผม มันสิขึ้นประมาณนี้แหละ สิขึ้นบ่หลายดอกครับผม ซึ่งสิเป็น Divergence กลับตัวนะครับผม เพื่อเป็นลงไปหา เพื่อใน Time Frame ใหญ่สิลงไปสร้าง Low เอ้ย Higher Low นะครับผม ในตรงนี้มันสร้าง Higher High แล้ว แต่ยังบ่ถึงกับยังสร้าง Higher Low นะครับผม เอามาเบิ่ง Time Frame เดี๋ยวเบิ่งจุดนี้ก่อนนะ เอาจุดนี้ก่อน ในตอนนี้เฮาก็มองในจุดนี้นะครับผม มันไผสิเข้า buy ในตรงนี้ก็ได้เนาะครับผม ก็เอาไปลองไปตีเส้นกันเบิ่งนะครับผม แล้วก็หาจุดเข้าในตรงนี้เอากันเลยก็ได้นะครับผม แต่ผมในความคิดของผม ผมสิมักเล่นโซนนะครับผม เล่นในโซน เล่นในโซน ในระบบของผมสิเล่นในโซน แล้วก็รีด RR นะครับ SL หน่อยแฮ่งดีครับผม เพราะว่าหยังมันสามารถรีด RR ได้นะ ในตรงนี้ก็ได้ 6 ต่อ 1 เลยนะ 6 เกือบ 7 7 ต่อ 1 นะ ตอนเวลาปิดก็ปิดอยู่ประมาณนี้เนาะ ถ้าได้ก็ได้ นี่ครับผม ผมชอบเล่นแบบนี้นะ ผมชอบเล่นในโซน ผมบ่มักเล่นในเส้นเทรนนะครับผม ผมมักเล่นในโซน ในตรงนี้ผมก็ได้วิเคราะห์ไปหว่างตอนบ่ายนะครับผม แต่ผมบ่ได้เข้าดอกครับผม ผมก็คิดว่ามันยังมีความเสี่ยงนะครับผม ที่ว่ามันอาจสิทะลุลงมาใต้ได้เนาะ ถ้าบ่มี ผมคิดว่าผมต้องถ่ามันยืนยันในไฮหนึ่งก่อน แล้วผมจั่งหาจุดเข้าในจุดนี้ได้เนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมต้องการความชัวร์มากกว่านะครับผม โอเคนะครับผม ผมสิเข้าในจุดนี้นะครับผม นี่ SL ประมาณ 200 200 300 จุดประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่แหละ 300 ประมาณนี้ ตั้งลิมิตไว้เลยนะครับผม นี่สิเข้าประมาณนี้ครับผม เข้าบ่หลายละ สิเข้าประมาณนี้แหละ อาจสิต่ำกว่านี้ ผมมักรีด RR ถ้าได้นี่มันสิคุ้ม คุ้มสำหรับตัวเฮานะ เพราะว่าผมชอบเล่นในโซน ผมเล่นในโซน โซนที่ตีว่ามันมีโซนสัมผัสกันนี่ คือว่ามันใช้ได้ดีนี่ จั่งซี้ แล้วก็มีความชัวร์ที่จะแข็งแรง แต่ถ้าเส้นเทรนด์นี่ เอาไว้แค่ดูเทรนด์ซื่อๆ ครับ บ่ได้แม่นว่าเอาไว้จุดเข้านะครับผม เอาไว้แค่เบิ่งเทรนด์ซื่อๆ มันเทื่อมันลงมาใต้พี้ก็สิเป็นหยัง มันก็บ่ มันมีนะครับผม มันลงมาใต้พี้ แล้วมันก็คือเข้าไป มันก็ลงมาหาโซนพี้ มันหักทะลุเส้นเทรนด์ไลน์ที่เราตีไว้แบบนี้ ทะลุลงมาเลย ทะลุลงมา แล้วลงมาหาโซนหรือเป็นจุดสวิงต่อนี่ อันสวิงโลล่าสุดนี่นะครับ แล้วมันจั่งเด้งคืน มีนะครับผม ผมก็เลยเก็บประสบการณ์ในตรงนี้ เอาจุดนี้เป็นจุดเข้าของผมนะครับผม ได้ก็ดี คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง แต่ผมได้ RR นี่คือตรงนี้นะครับผม เอา 1,600 จุดนี่ เอา SL ประมาณ 300 เนี่ย เอา โอเคบ่ ผมว่าโอเคนะครับผม ผมชอบรีด RR แล้วก็เล่นในแบบโซน มีสวิงจั่งซี้ คอนเฟิร์มจั่งซี้ แล้วก็สวิงตัวนี้ก็คอนเฟิร์มเรียบร้อยนี่ สวิงตัวนี้คอนเฟิร์มว่านี่มันกำลังเป็นเทรนด์น้อย เทรนด์กำลังขาขึ้นจั่งซี้ ก็เลยคิดไป ก็เลยคิดว่า โอเค แบบนี้ อันนี้แผนหนึ่งผ่านไปนะครับ แผนหนึ่งผ่านไป แผนสองครับ บาดนี้แผนสอง แผนสองของผมสิเล่นในตรงนี้นะครับผม เพื่อถ้าจั่งใดนะครับผม ถ้ามันทะลุลงมานะครับผม เปิด โซนนี้ก็เอาบ่อยู่นะครับผม ผมสิมองโซนนี้นะครับ บาดนี้ ผมสิมองโซนนี้เป็นจุดหนึ่ง ที่สิเป็นแผนสำรองในออเดอร์ที่ 8 ของผม เดี๋ยวมันจะขึ้นไปแบบนี้ ทะลุโซนนี้ มันสิทะลุโซนนี้ไปก่อน แล้วก็สิย่อ แล้วก็สิไปจั่งซี้ จั่งซี้ มันสิไปแบบนี้เลยแหละ นี่ อันนี้เป็นแผนสำรองอีกแผนหนึ่งนะครับผม นี่แหละ การเข้าเทรดต้องมีแผนสำรองนะครับผม การเข้าเทรดของผม อันนี้ก็ นี่ โอ้ย ไปปิดอยู่พี้เลยครับผม ปิดอาจสิสร้างไฮใหม่ก็ได้ครับผม เพราะว่ามันเป็นโซนที่มีนัยยะที่สำคัญมากๆ เลยครับในโซนนี้ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง เพราะว่ามันเม็ดเป็นการโซนสวิงตัวข้าง ตัวข้าม อัน ข้างบนกับข้างล่างเนาะครับผม มันเป็นส่วนกลางของมันเลยละ นี่เห็นอยู่บ่ครับ ในเส้นสีม่วงนี่แม่นเลยนะครับผมนี่ มาเบิ่ง นี่มันเป็นโซนช่วงกลางของข้างบนกับข้างล่างเลยเนาะ ในตรงนี้ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ อันนี้มันเป็นแผน buy ของ มันยังบ่มี QM นะครับผม ในตอนนี้มันยังบ่มี QM ที่เฮายังบ่สามารถเล่น sell ได้นะครับผม ผมก็มักเล่นตามเทรนด์นะครับผม ผมบ่เล่นสวนเทรนด์เนาะ ในตรงนี้ผมคือมอง buy อย่างเดียว คือบ่มีมอง sell นะครับผม นอกจากมันสิมีการเกิด QM นะครับผม ที่เทคนิคที่เฮาสิใช้การปั้น ที่เฮาใช้การปั้นพอร์ตนี่คือ QM กับ SMC นะครับผม ถ้ายังบ่มี QM เฮาก็คือยังบ่ได้เล่น sell นะครับผม เฮายังเล่น buy กันอยู่นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เอาบาดนี้มาเบิ่ง time frame ใหญ่นะครับผม time frame 1 day นะครับผม เดี๋ยวเราต้องมาเบิ่ง เอามาเบิ่ง time frame 1 day นะครับผม time frame 1 day นี่อย่าลืมนะครับว่ามันยังบ่ทำลายสวิงนี่นะครับผม อย่าลืมนะครับว่ามันยังบ่ทำลายโซนต้านนะครับผม ที่เป็นเทรนขาขึ้นของ time frame day นะครับผม มันต้องทะลุโซนนี้ขึ้นไปนะครับผม จึงจะเป็นขาขึ้นโดยเต็มที่ของเทรนของ time frame ใหญ่นะครับผม ตอนนี้ยังเป็นถือว่าเป็น time frame ใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับผม ยังเป็นขาลงอยู่ เพราะว่าหยังติครับผม นี่เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งในตรงนี้ครับ นี่นะครับผม หลังจากที่คือ lower high นะครับผม หลังจากขึ้นสร้าง lower high ปุ๊บนี่ ทะลุลงมาสร้าง lower low แล้วนะครับผม lower high นะครับผม low ยังเป็น lower high อยู่นะครับผม ตามเทรนหนึ่งนะครับ ตามเทรน ตาม time frame 1 day นะครับผม มันยังเป็น lower high อยู่นะครับผม ยังบ่ขึ้นเป็น higher high นะครับผม ยังบ่ทะลุโซนนี้นะครับผม ถ้าโซนนี้ทะลุโซนนี้ได้นี่ ถือว่าสิเป็น higher high นะครับผม แล้วมันสิย่อนะครับบาดนี้ สิย่อไสก็บ่จักครับผม อาจสิย่อโซนประมาณนี้ก็ได้ครับผม ซึ่งเป็นไหล่ขวาของนี่นะครับผม เป็น QM นะครับผม แล้วจั่งสิขึ้นไปต่อนะครับผม time frame 1 day นะครับผม อันนี้มุมมองถ้ามันสิเป็นขาขึ้นแบบจริงจังนะครับผม ตอนนี้มันยังเป็นใน time frame 1 day นี่คือยังเป็นขาลงอยู่นะครับผม อาจสิจบ lower high ในตรงนี้ก็บ่จักนะครับผม ในตรงนี้เดี๋ยวอาจสิเป็น lower high ในตรงจุดๆนี้ นี่อันนี้ lower low เนาะอันนี้ lower high นะครับนี่นะอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวผมเป็นยังครับ นี่ละผมให้เบิ่งนี่ตัวนี้เป็น lower high นะครับผม อาจสิเป็น lower high ก็ได้นะครับผมมันยังบ่ทะลุนี่ถ้ามันทะลุนี่จังสิขึ้นเป็น higher high ได้นะครับผม time frame 1 day ก็สิเป็นขาขึ้นแบบสมบูรณ์แบบนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับว่ามันสิอาจสิเกิด สิ่งที่เราตามมาคือ สิเป็นขาลงต่อก็บ่จักนะครับผม <coughs> เดี๋ยวบัดนี้เรามาเบิ่งตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่แหละครับแผนที่ผมสิเข้านะครับผม ในตรงนี้ นี่เด้อครับพี่น้อง เอาให้มาเบิ่งกันนะครับคือจุดโซนนี้นะครับผมสิเป็นจุดเข้าของผม สิ SL ประมาณ300จุดนะครับผม เดี๋ยวนี้ ทำการแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นแผนหนึ่งนะครับ เดี๋ยว อันนี้แผนหนึ่ง เดี๋ยวผมคิดว่าผมเขียนดีกว่า อันนี้เป็นแผนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแผนหนึ่งอันนี้เป็นแผนสอง ทุกคนต้องได้ความรู้ไปนะครับผู้ที่ติดตาม เทรดการเทรดของผมนะครับผมต้องได้ความรู้จากเทคนิคของผมต่อไปนะครับผม ผมก็ได้พิสูจน์ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับว่าผมเทรดนี่ผมเอาตัวรอดในตลาดนี้ได้แล้ว นี่ ในตอนนี้เราผ่านไปแค่5ออเดอร์เนาะครับผมนี่ผ่านไป5ออเดอร์กำไรก็เป็น 100% ของพอร์ตแล้วนะครับผมในตอนนี้ผมก็ถอนกำไรออกไปเบิดถอนทุนออกไปเบิดแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็เหลือแต่กำไรนะครับในการเล่นนะครับผม สิเอากำไรนะครับมาเล่นอีก5ออเดอร์นี่เอาคิดเบิ่งว่าผมสิบ่ TP อยู่บ่จักอัน จักออเดอร์เอา เหลืออีก4ตอนนี้4ออเดอร์ที่6นี่ผม SL ไปแล้วเหลืออีก4เอาอีก4ออเดอร์นะครับ อีก4ออเดอร์นี่คิดเบิ่งบ่ว่าผมสิบ่กำไรอยู่บ่จักแผน จักแผน2แผนอะผมต้องกำไรละต้องมีตัวใด TP ตัวใดอันหนึ่งละ TP ผมนี่มันเกือบครึ่งเกือบ 100% ของพอร์ตเลยนะTP ของผมนี่ เอาไปเบิ่งกัน เอาบัดนี้มาเบิ่งพอร์ตจริงนะครับผม ออเดอร์ที่6ของเรา มาเบิ่งพอร์ตจริงเป็นการยืนยันว่าผมได้เข้าออเดอร์ในตรงนี้อีหลีนะครับผม ในตรงนี้ วันที่ ปึ๊บ เข้าไปเลยนะครับ มันยังบ่อัปเดตให้นะครับ <laughs> ตอนนี้มันยังบ่อัปเดตให้ อัปเดตแล้วบ่ วันที่ 16 นี่อัปเดตละ แม่น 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 เอ้า บ่นะ คือว่าถอนแล้ว คือยังอยู่ 889 อยู่ เดี๋ยว มันยังบ่อัปเดตเนาะครับผม เดี๋ยวผมต้องปิดเปิดใหม่ก่อน เอ้า กะอย่ามัน มันบ่ลด บ่เป็นหยัง <laughs> ในตรงนี้นะครับผม ผมยังสังเกตตรงนี้ผมมันอยู่ในพอร์ตจริงผมประมาณเหลืออยู่ประมาณ 400 กว่านี่แหละครับ ในตัวนี้ตรงนี้มันยังอยู่ 889 อยู่ เอา SL ไปหนึ่งครับ ออเดอร์วันที่ 16 นี่นะครับผม ออเดอร์วันที่ 16 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เฮาก็มา SL ไป 119 เหรียญนะครับผม จุด 56 ในตรงนี้นะครับผม นี่คือเป็นออเดอร์ที่ 6 กันนะครับผม นี่ที่ให้เบิ่งนะครับผม อันนี้คือเป็นพอร์ตจริงนะครับผม เป็นการอัปเดตเพื่ออย่างใดก็บันทึกในการเทรดของผมตัวเองนำนะครับผม แล้วก็แบ่งปันความคิด ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเทรดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผม นี่นะครับ 19.56 เหรียญนี่ครับ วันที่ 16 เดือน 10 นะครับผม <coughs> เอา โอเคครับ ในตรงนี้เฮากะได้แผนไปแล้วนะครับ อย่าลืมตั้ง SL กันนำเด้อครับ อย่าปล่อยล้างเด้อครับผม ผมบ่มักการปล่อยล้างนะครับผม ผมถ้าที่เข้าออเดอร์คือต้องมี SL เสมอนะครับผม มอง SL ให้ดูออก เพื่อเฮาการอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับผม <coughs> ในการ SL นี่เฮาอย่าไปย้านนะครับผม ถ้าเฮาเล่นไปตามแผน จั่งใดเฮาก็ได้นะครับผม อยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับผม อันนี้เป็นการ นี่คือเข้าไปแล้วในตรงนี้ นี่ ที่พี่ โอ้ย อาจจะสิรีดได้มาอีก รีดได้อีกก็ได้นี่ ประมาณนี้ครับ นี่แหละการเข้าออเดอร์ของผม <coughs> โอเค ในตรงนี้ผมก็สิไปเข้าออเดอร์แล้วบัดนี้ ถือว่าจบในการอัดคลิปในวันนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ผู้ใดมักติดตามผมอยู่กะอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ผมนำเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม